สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แม่แตงโมเผยความรู้สึกจากใจปมโยคีปอโรเบิร์ตบวชพราหมณ์จากกรณีนายตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอและนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตสองในห้าคนที่อยู่บนเรือลำเดียวกับแตงโมนิดาได้บวชพราหมณ์ณธรรมสถานวิโมกสิวาลัยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมสาขาวัดท่าไม้เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโมเรื่องนี้นางภนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมได้เปิดใจเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่ามองในความเป็นคนคุณโกรธเพื่อนคุณโกรธทั้งชาติเหรออุบัติเหตุหรือฆาตกรรมยังชี้ชัดไม่ได้จะโกรธเขาทำไมเขามากราบเท้าแม่เป็นเจตนาดีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ